Three, two, one.
หนีไปเนาะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel น้ำหนึ่งสตอรี่ วันนี้ทุกคนได้เข้ามาในตัวเมืองปราจีนเนาะ แล้วก็เลยมาเห็นซากที่เกิดไฟไหม้อะเนาะ ตรงนี้เป็นสี่แยกไฟแดง ป้อมตำรวจตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหมที่เคยเกิดระเบิดอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้ ตรงนั้นธนาคารกรุงไทย เอ๊ะ ธนาคารกรุงไทยก็ไม่ถึงนี่เอ็มคนละฝั่ง
กระจกแตกความร้อนไง
อ๋อ กระจกความร้อนลงไปกระจกแตก
ตู้ ATM พัง
ตู้ ATM พังคือ
ไหม้ละลายอ่ะหน้าปัดพังหมดเลยความร้อนมันเข้าไปถึงไง
อ๋อความร้อนมันเข้าไปแล้ว อ๋อ ตู้เครื่องดี คือไอร้อนใช่ไหม
เออใช่
แล้วทุกคนตอนนี้เราติดไฟแดงอยู่เราก็เลยจะถ่ายภาพให้ทุกคนดูนะ
วิมาร้านขายยาร้านเล็กก็โดนนี่แค่บอกไม่โดน
ร้านเล็กข้างใน ร้านที่เราไปซื้อที่เรา
โดนไหมน่าจะโดนนะ
อ๋อ เราจะมีร้านที่เราชอบซื้อครีมเนาะ ซื้อยูเซอรีนประจำอะเนาะ
อืม
โดนไหม
โดนแล้วอาว่าจะโดนนะ
เดี๋ยว เราจะต้องผ่านด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนดูเนาะ
ผ่าน
ไฟเขียวแล้วทุกคนมาเดี๋ยวเราจะถ่ายอัปเดตให้ทุกคนดู นี่ก็คือเป็นภาพนะคะ ที่หลังไฟไหม้แล้ว วันนี้วันเสาร์เนาะ โอ้ทุกคนไปถึงตรงนู้นมุมนั้นหมดเลยนี่
หมดเลย
อุ้ยงั้นถึงสมประสงค์ไหม
ไม่ถึงเบบี้ก็ไม่ถึง
โอ้ทุกคนนี่คือซากนะคะ นี่คือซากนะทุกคน โอ้โหมันเป็นแบบ โอ้โหทุกคน อ้าวโดนหมดเลย เอ๊ร้านยา
อืม
ร้านขายยาที่เรา โอ้ร้านขายยาที่เราชอบซื้อบ่อยๆอ่ะ
โดนหมดเลย
อุ้ยโดนหมดเลยทุกคน โอ้เป็นภาพที่แบบ
ช่องสาม ไฟไหม้ครั้งเดียวอะจบหมดเลย
โอ้โหทุกคนเป็นภาพที่แบบ เนาะแค่นี้แล้วกันเนาะเราไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเราเห็นภาพเราอึ้งอ่ะ โอเคค่ะ